จับตาพายุสองลูกกลางเดือนตุลาคม อีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่อาจจะทำให้น้ำท่วมกรุงเทพ นักวิชาการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิตเผยกับ Workpoint Today ว่า น้ำจะท่วมกรุงเทพหรือไม่ เกิดจากปัจจัยคือพายุสองลูกที่คาดการณ์ว่าจะเข้ามาในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ ถ้าพายุมาจริง ฝนจะตกหนักมาก ปริมาณน้ำเทียบเท่าปี ห้าสี่ เมื่อน้ำท่วมแล้วความรุนแรงจะสูงกว่าแน่นอน เพราะลักษณะทางกายภาพเปลี่ยน เพราะ สิบ ปีที่ผ่านมามีการสร้างถนนคันกั้นน้ำในพื้นที่เศรษฐกิจ มวลน้ำจะไหลเข้าพื้นที่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ป้องกัน เช่นชุมชน แนะเตรียมพร้อมตั้งรับ โดยเฉพาะโรงพยาบาล อย่าให้ซ้ำรอยที่สุโขทัยและชัยภูมิ เรามาฟังหนึ่งในตัวอย่างของบทสัมภาษณ์ในเรื่องนี้กันครับ
วันนี้นะคะ Workpoint Today จะพาไปหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมรังสิต อธิบายว่า น้ำจะท่วมกรุงเทพหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวแปรสำคัญคือพายุสองลูก ที่คาดว่าจะเข้ามากลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามันมันมีความไม่น่าไว้วางใจ ปัจจัยแรกก็คือขณะนี้น้ำที่ปล่อยผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย มันแตะไปที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว ซึ่งทำให้ชุมชนที่อยู่ท้ายน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบหลายชุมชนไปแล้ว แต่ว่า ยังสามารถที่จะป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจได้บางส่วนนะครับที่ถูกท่วมเท่านั้นเองนะครับขณะนี้เองเนี่ย น้ำเมื่อน้ำจากพายุเซี่ยหมูเนี่ยผ่านที่ท่วมสุโขทัยท่วมหล่มสักเพชรบูรณ์อะไรก็แล้วแต่มันทยอยมา ก็คาดว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นไปแตะ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะก็จะทำให้ชุมชนท้ายน้ำมันมีผลกระทบมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ มีการคาดการณ์ว่าฝนจะมาหนักจากพายุจะเข้านะครับ ซึ่ง เป็นคำคาดการณ์ณปัจจุบันนะครับว่าพายุจะมาประมาณสองลูกในเดือนตุลากลางเดือนนี้นะครับกลางเดือนตุลาเพราะฉะนั้น ถ้า มาจริง นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วก็คิดว่าเราเชื่อเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าจะเกิดขึ้นครับแต่ในการบริหารความเสี่ยงเราต้องประเมิน สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ถ้าเข้ามาสองลูกเนี่ยมันจะทำให้อัตราการปล่อยเขื่อนเข้าเจ้าพระยาเนี่ยประมาณ สองพันแปดร้อย ซึ่งจะแตะไปถึง สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน หรือ สี่พันห้าร้อย หรือไม่ ถ้าเมื่อไหร่เขาแตะถึง สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่า ปี ห้าสี่ ละปริมาณน้ำถูกไหมฮะ
แม้ว่าจะยังเป็นเพียงการคาดการณ์ แต่จำเป็นต้องเตรียมรับมือเรื่องนี้ค่ะ เพื่อให้ประชาชนเตรียมตัวได้ทัน
หลักการก็คือว่าต้องทำการบ้านไงล่วงหน้าสิบวันเนี่ยนะ ประเมินความรุนแรงความเสี่ยงแล้วแจ้งประชาชนทันที นะถามว่าขณะนี้เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมั่งในลุ่มเจ้าพระยาเราต้องตอบว่าเราไม่มีเลยนะ นะถ้าน้ำมาน้ำหลากมาเนี่ยเราไม่มีเครื่องมือเลยเกิน สามพันห้าร้อย ตรงนี้แหละก็คือความเสี่ยงสูงที่เราจะต้องเจอเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ เหมือนปีห้าสี่หรือหนักกว่าต้องติดตามสถานการณ์ประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าหาแผนรับมือ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำการบ้านเลยเนี่ยเข้ามา มันก็เกิดปัญหาอย่าง ที่ชัยภูมิเห็นไหมสุโขทัยอย่างเงี้ย นะเพราะว่าเราไม่ได้ประเมินความเสี่ยงเนี่ยเราก็มันก็เกิดปัญหาเมื่อเกิดปัญหาแล้วมันยากที่จะไปจัดการนะครับ
และในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกหนัก และยิ่งหากเจอพายุด้วยแล้ว ความรุนแรงก็จะทวีคูณและหนักกว่าปี ห้าสี่ ด้วยปัจจัยสภาพแวดล้อมที่ผ่านมา สิบ ปี มีการสร้างถนนสร้างคันกั้นน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่เศรษฐกิจ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เกณฑ์น้ำท่วมปี ห้าสี่ มาเป็นมาตรฐานค่ะ
เดือนตุลาพฤศจิกา จะมีฝนมากกว่าปกตินะจากปรากฏการณ์ลานิญาที่จะเกิดขึ้น นะซึ่งขณะนี้เกิดแล้วจะแรงประมาณปลายปีนั่นหมายความว่ามันทยอยเกิดนะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า มันก็จะมีความแปรปรวนในเรื่องของพายุจรเข้ามานะมันก็จะมาซ้ำเติมกับภาพที่เขาคาดการไว้ก็คือทำให้ฝนหนักมากขึ้นเนี่ยสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด น้ำจะผ่านสมมุติว่า สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ภาพน้ำท่วมจะเป็นยังไงนั่นคือมันแตะปีห้าสี่แล้วนะน้ำท่วมที่เกิด ปริมาณเท่ากับห้าสี่แต่ความรุนแรงจะต่างจากปีห้าสี่ ความรุนแรงจะมากขึ้นกว่าปีห้าสี่ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เราเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไปหมดแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว ถูกไหม เราสร้างถนนเรายกคัน เช่นกรณีนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาสร้างคันล้อมหมดแล้วน้ำไม่ท่วมนิคมหรอกแต่ว่าน้ำต้องการที่อยู่น้ำจะไปที่ไหนเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะไปในที่ที่ซึ่ง คนอ่อนแอ และมันจะมาลงทางล่างนั่นหมายความว่ากรุงเทพและปริมณฑลมันจะหนักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใดก็ตามนะไม่ป้องกันหรือน้ำมันจะลงมาทางท้ายน้ำมากขึ้น แล้วน้ำจะใช้เวลาในการระบายมากขึ้นเพราะว่ามันมีสิ่งกีดขวางมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ต่างกันเพราะฉะนั้นภาพที่ผมให้ไป นะเป็นภาพซ้ายนี่ก็คือกรณีถ้าเกิดน้ำท่วมแบบปีห้าสี่
ระบบเตือนภัยคือสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญที่สุด โดยเฉพาะพื้นที่ในโรงพยาบาลที่ไม่ควรให้น้ำเข้า เพราะนอกจากการเจ็บป่วยจากอุทกภัยแล้ว ปัจจุบันยังมีโควิด สิบเก้า อีกด้วย
เรื่องนี้เป็นเป็นช่องว่างอยู่นะครับหัวใจเนี่ย เวลาเกิดน้ำท่วมนะครับหัวใจของเขาคือต้องปกป้องโรงพยาบาลให้ได้ เพราะถือว่าโรงพยาบาลเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่มีความสำคัญสูง นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ชัยภูมิหรือสุโขทัยอะไรก็ตามเนี่ยมันสะท้อนเห็นว่าเราขาดการประเมิน นะครับถ้าเมื่อไหร่เราได้ประเมินแล้วว่าโรงพยาบาลจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในระดับนั้นเนี่ยล่วงหน้ามีเวลาสิบวันล่วงหน้าถามว่าเราทำทันไหมความเสี่ยงในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยมันมีสูงมากในอนาคต ฝนจะตกหนัก เราไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงน้ำท่วมได้ในอนาคตเราจะต้องมีมาตรการที่มี ประสิทธิผลนะ นะเพราะฉะนั้นจะทำด้วยวิธีการใดก็ตาม นี่คือเครื่องเตือนเป็นสัญญาณสีแดง
แม้จะเป็นแค่คาดการณ์แต่วางใจไม่ได้เลยนะคะ เพราะหากเกิดน้ำท่วมโดยไร้แผนการรับมือ ผลกระทบรอบนี้อาจจะหนักกว่าปี ห้าสี่ อย่างที่นักวิชาการออกมาเตือนค่ะ ดังนั้นนะคะจำเป็นจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จาก Workpoint Today นะครับ และนี่ก็เป็นการคาดการณ์ของนักวิชาการด้านน้ำที่มีความเชี่ยวชาญอีกหนึ่งคนของประเทศไทย การคาดการณ์ที่อาจจะมีพายุเข้ามาอีกสองลูกในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกหน่วยงานจะต้องเตรียมการเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมซ้ำรอยปี ห้าสี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ